นั้นเราไปงานที่งานงานหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วทำแบบว่าเหมือนพระเอกเกาหลีเลยเขาเข้าถึงยากมากเรารู้สึกไงคะตอนนั้นพอจำได้ไหมงานอะไร
ก็ ผมว่าส่วนใหญ่แฟนคลับเขาเข้าใจอยู่แล้วครับเพราะว่าบางทีเราก็ต้องติดงานหรือไปงานอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับถ้าใครรู้จักโอจริงๆก็รู้ว่าโอไม่ใช่คนหยิ่งไม่ใช่คนที่จะไม่ให้ใครถ่ายรูปถ้าเรารีบหรือว่าเราต้องไปทำอะไรสักอย่าง
กลัวคนจะเข้าใจผิดไหมครับหาว่าเราหยิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับผมก็บอกตรงนี้เลยครับว่าผมเป็นยังไงใครๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับ
แต่เคยมีเหตุการณ์แบบว่าแบบเรารีบไปงานจริงๆแล้วจนแฟนคลับแบบเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากให้เข้าใจกันเพราะว่าบางทีเราทำงานก็ เราต้องรีบไปงานอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยก็อยากให้เข้าใจกันก็ เราทำอะไรไม่ได้บางทีเวลามันกระชั้นชิดถ้าเราถ่ายรูปกับทุกคนอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะไปงานไม่ทันก็เสียงานเรื่องใหญ่เลยอะไรเงี้ยครับ
นอยไหมคะที่เขาแบบว่ามาบอกว่าเราเหมือนแบบเฮ้ยเกาหลีหรือเปล่าอะไร
โอ้ถ้ารู้จักโอ้จริงๆโอ้ไม่ได้เข้าถึงยากครับเจอกันแป๊บเดียวก็คุยกันได้ครับถ่ายรูปได้ไม่ได้อะไรครับแต่ว่าถ้าเรารีบหรือว่าอะไรก็ต้องให้ดูสถานการณ์ดูอะไรอีกทีครับ
อย่างวันนั้นเยอะขนาดไหนคะกาดที่แบบดูเรา
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมก็ไปหลายงานนะครับบางทีงานบางทีเราก็ต้องรีบหรือว่าเราต้องไปขึ้นเครื่องหรือว่าอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องมีอะไรที่รีบอะครับ
ไปงานต่างจังหวัดเนี่ยจะต้องมีการแบบลุมการ
ไม่มีครับไม่มีครับเราไม่ได้เวลาเราคุยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยโอก็ให้ผู้จัดการคุยอยู่แล้วครับแล้วก็โอก็ไม่ได้แบบว่าต้องมีการหรือว่าอะไรก็เราก็ไปทำงานปกติได้ครับ
โอ้ย
ใช่ครับ
แต่วันนั้นรับรู้ได้ไหมคะว่าแฟนคลับแบบไม่ถึงเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีบางงานเขาก็จำเป็นต้องกั้นหรือว่าอะไรมันก็ต้องมีแล้วแต่งานแล้วแต่สถานที่แล้วแต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับ
จากเหตุการณ์ครั้งนั้นแฟนๆได้มาเมนในอินสตาแกรมเราไหมคะ
ไม่มีนะครับผมก็ไม่ อย่าง Instagram ผมส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้เช็คเรื่องของคอมเมนต์ผมก็จะลงรูปให้แฟนคลับอัปเดตให้รู้ว่าโอ้ทำอะไรชอบอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ